กรณีของ JASIF นะครับล่าสุดก็มีความคืบหน้าในแง่ของการนัดหมายประชุมวิสามัญผู้ถือหน่วยลงทุนนะครับโดยวาระหลักก็จะเป็นวาระของการขอแก้ไขสัญญา
ครับ
โดย Triple T Broadband นะครับหรือว่า 3BB การแก้ไขสัญญาเนื้อหาสาระสำคัญโดยสรุปนะครับ
ครับ
ก็จะมีการยกเลิกในแง่ของการจ่ายค่าเช่าจากสัญญาประกันรายได้
อ่าใช่ครับ
นะ แล้วก็แลกกับการที่ทาง
อือฮึ
3BB นั้นจะมีการขยาย ระยะเวลาการเช่า
อือฮึ
ของสัญญาหลักนะฮะ
ครับ
จากเดิมสิ้นสุดปี 2576 ออกไปเป็นปี
อือฮึ
2581
ใช่ก็ยืดไปอีกนั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็โอเคละไว้ในแง่ของการยกเลิกตัวนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของการต่อสัญญาตัวนี้ก็มันจะเป็นผลพวงในแง่ของตัวของรายได้โอเคระยะสั้นอาจจะดูเหมือนได้รับผลกระทบเพราะรายได้อาจจะขาดหายไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะระยะกลางถึงยาวเนี่ยอัตราผลตอบแทนก็ถูกมองนะครับว่ามันจะอยู่ระดับที่เกิน 10% นั่นเองอันนี้ถ้ามองในเชิงของระยะยาวนะครับนะอันนี้ก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็วันที่เขามีการจัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนะครับอย่างที่คุณภาพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะครับว่าก็จะมีการจัดประชุม วิสามัญผู้ถือหุ้นวันที่ 23 สิงหาคม เวลาบ่าย 2 โมงนะฮะสำหรับผู้ถือหน่วยก็คงจะไปดูแล้วครับว่าจะโหวตกันอย่างไรในรอบนี้นะครับนะฮะ
ก็ตรงนี้เองเป็นเงื่อนไขบังคับก่อนนะฮะสำหรับการทำรายการ
ครับ อือฮึ
ของ Advance ด้วยที่จะมีการซื้อ 3BB
อือฮึ
มาจากทาง JAS แล้วก็การซื้อ
ครับ
3BB เนี่ยมันก็ติดสอยห้อยพ่วงด้วยหน่วยลงทุน
อ่า
ของ JASIF อีกประมาณ 19% นะครับ
ครับ
ก็เป็นเงื่อนไขบังคับก่อนฉะนั้นการแก้ไขสัญญาตรงนี้
อือฮึ
ต้องแล้วเสร็จ
อืม
ก่อนที่เขาจะมีการทำรายการ
อ่า
แต่ผมก็ดูแล้วเนี่ยในแง่ของไทม์ไลน์
ครับ
มันน่าจะสอดคล้องเพราะขณะนี้เอง
อืม
ทางกสทช.
ครับ
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้ AIS
อืม
ควบรวมกับ 3BB ได้หรือไม่
อ่าอ่าอ่า
บริษัทย่อยของ AIS ใช่ไหมที่ทำไฟเบอร์
อ่า อ่าใช่
นะจะให้ควบรวมกับ 3BB ได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของเวลาเนี่ย
อือฮึ
มันน่าจะออกมาใกล้เคียงกันนะ
อืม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 
ในลักษณะที่ว่าพอตรงนี้อนุมัติให้มีการแก้ไขสัญญาปุ๊บ
ครับ
ทางกสทช.ก็จะมีการพิจารณาอนุมัติ
อือฮึ
การทำรายการก็จะเกิด
อ่า
แล้วก็ในช่วงของปีหน้า
ครับ
ก็น่าจะเป็น 1 ปี
อือฮึ
แรกนะฮะที่ทาง
ครับ
JASIF เองจะมีสปอนเซอร์ใหม่
อืม
ที่ชื่อ AIS
อ่า
แบบเต็มตลอดทั้งปี
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นะอะไรดีๆมันก็คงจะเกิดขึ้นตามมานะเอาแค่ในเชิงของ
ครับ อือฮึ
การประเมินความเสี่ยง
อ่าอ่า
โดยเจ้าหนี้สถาบันการเงิน
อ่าอ่าใช่
นะเปลี่ยนสปอนเซอร์จาก
ครับ
3BB
อือฮึ
มาเป็น AIS
อืม
ในแง่ของความเสี่ยงแบงก์ก็ต้องประเมินว่ามีน้อยลง
อ่าใช่
พอประเมินว่ามีความเสี่ยงน้อยลงการที่แบงก์จะคิดอัตราดอกเบี้ย
อืม
จากการปล่อยกู้มันก็ต้องลดน้อยลงมาด้วย
อ่าใช่
ซึ่งตรงนี้เองมันจะเป็นปัจจัยหนุนนำ
ครับ
นะฮะหรือพูดอีกนัยยะหนึ่งคือลดปัจจัยกดทับ ผลประกอบการในบรรทัดสุดท้ายของ
อืม
JASIF ลงไป
อ่าอ่าอ่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยดอกเบี้ยมันสูง
อ่าใช่
นะฮะกองทุนมีกำไรเท่าไหร่ก็หักดอกเบี้ยไป
อือฮึ
แต่ถ้าดอกเบี้ยมันจ่ายลดน้อยลง
ครับ
แน่นอนตัวกำไรมันจะเบ่งบานได้มากขึ้น
อืมอืมนะครับและอันนี้ยังไม่รวมเรื่องของ ตัวของสัญญาเช่าที่พอมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับแน่นอนลูกค้าอาจจะได้มาเพิ่มหรือเปล่า
ครับ
สำหรับตัวของ JASIF เพราะ Advance จะมาเช่าเพิ่มไหมอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด
น่าคิดนะน่าคิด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 เออ
น่าคิด แต่ก็อย่างว่าแหละครับคือสัญญาหลักเนี่ยเขาก็จ่ายกันอยู่400กว่าบาท
ครับ อืม เออใช่นะครับ
จะให้ Advance มาเช่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงต้องไปดีดลูกคิดกันดู
อ่าอ่า
ว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่ Advance สามารถทำเองได้
อ่า เดี๋ยวดูตรงนั้นนะครับ
นะ ว่ากันไปว่ากันไป
อ่า ครับ
แล้วก็ในแง่ของการขยาย
อือฮึ
ระยะเวลาของกองทุนเนี่ยจริงๆเวลาลงทุนในหน่วยลงทุน
อือฮึ ครับ
ของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานในลักษณะนี้คุณสุภชัยครับ
อือฮึ
เราจะมองว่า แต่ละปีเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่
อือฮึ
แต่มองเท่านั้นเนี่ยมันยังไม่จบ
อือฮึ
นะจะมองว่าเดี๋ยวปีนี้ได้เท่านี้เดี๋ยวปีหน้าได้เท่านี้พอละเลิก
ครับ
ผลตอบแทนมันนิดเดียว
อ่าอ่าอา
มันต้องมองไปจนสิ้นสุดอายุสัญญาของกองทุนหรือจะดูทีละครึ่งทางก็ได้
อ๋อ อืม อ่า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 
นะฮะแต่การได้รับการขยายเวลาเช่าไปถึงปี81เนี่ย
ครับ
โอ้โหคุณสุภชัยฮะดีดลูกคิดจากวันนี้ไปจนสิ้นสุดเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ปี66ใช่ไหม
อ่าใช่
ไปถึงปี81นี่อีก15ปีนะ
<laughs> เออนั่นน่ะสิ
15ปีก็คิดดูว่าถ้าได้ยิวสักปีละ
ครับ อืม
8% ก็คูณ15เข้าไป
อ่าอ่าอ่า
นะคือมองมันต้องมองไปจนถึงสิ้นสุด
อ่าฮะ
กองทุนเลย
อ่าอ่าอ่า
ว่าจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าจะมองว่าเอ๊ะ10% 11%แต่มองแค่5 ปีอันนี้มันเขาต่างกันนะมันต่างกันเยอะ
มันก็อาจจะแลดูน้อยแต่5ปีก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจแต่ถ้าจะมองปีเดียว2ปี
อ่า เออ อ่ามันเร็วไปหน่อย
มันก็อาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้มค่า
อ่าไม่คุ้มค่านะฮะนะครับ
โอเคอันนี้23สิงหาคมนะครับจะมีการประชุม
ครับ อือหือ
วิสามัญผู้ถือหน่วยลงทุนของทาง JASIF
ครับ